สวัสดีครับ สวัสดีครับทุกคน มาที่ตลาดมาตลาดครับ พามาเดินเล่นหน้าตลาด แม่บ้านนาสิงห์ เขามีอะไรขายบ้าง ปกติตูนมาซื้อของตูนไม่ค่อยได้มาเดินแต่นี้อุ้ยมีข้าวจี่ขายด้วยนะ ข้าวจี่ก็มีหมูฝอย มี ขนมครก โอ้ยอยากกินแตงโมปั่น ชาไทยโคตรเข้ม แตงโมปั่นแก้วหนึ่งครับ อันนี้เขาก็จะมี น้ำ อะโวคาโด น้ำกีวีสตรอเบอรี่ โหชาไทยเป็นแบบเข้มข้นมากดูเลยครับ นี่ ตอนนี้ก็กินแก้วเท่าไหร่ครับแตงโม40 บาทแตงโมปั่นสดๆเนี่ยถ้าเกิดตูนไม่แพ้นะ ตูนไม่รู้ว่าแพ้หรือเปล่ากินทีไรใจสั่นทุกที3 ขวด 100นะอะโวคาโดทุกคน น้องแพรชอบกิน เนี่ย โกโก้ วันนี้ตื่นเช้ามาสำรวจอันนี้ไม่เช้า8 โมงกว่า ที่ตูนมาถ่ายประมาณ8 โมงกว่า40 บาท จะกินให้ดู ครับ ครับ ปาท่องโก๋ขายไม่ได้ตอนเช้า ชื่นใจ น้ำแตงโมปั่น <laughs> อันนี้ของย่าง
10 บาทก็
5 บาท5 บาท อุ้ย อยากกินโจ๊ก เชื่อไหมว่ามาตลาดนี้ประจำเลยแต่ไม่ค่อยเดินมาข้างหน้านะ มีของอะไรขายเยอะแยะเลยเนี่ย
แต่น้ำซุปป้าอร่อยนะแต่ชอบกินแค่แบบเผ็ดๆไง
โอ้ เอาโจ๊กใส่ไข่หนึ่งครับกินนี่ อันนี้เขาเรียกว่าต้มอะไรครับ ต้มกระดูกเล้งน่ากินมาก กินโจ๊กก่อนทุกคนสรุปว่ายังไม่เดินไปไหน แวะกินโจ๊กก่อน มีไก่ เอ้าย้อนแสง สรุปนั่งกินโจ๊ก <laughs> ต้มกระดูกเล้งน่ากินนะทุกคนเมื่อกี้ แต่ว่ามีขนมจีนน้ำยาน้องแพรวแล้วเมื่อวานน้องแพรวทำขนมจีนน้ำยา เมื่อคืนแบบว่า มาแล้ว โอ้โหโจ๊กร้อน มากทุกคนลูกค้าเยอะ บวกกับการเดินทางเพลียด้วยปวดขาปวดตัวหมดปิดร้านเร็ว โหน่ากินมากทุกคนดู นี่แหละโจ๊กของแท้เนี่ยที่มันต้องร้อนๆอย่างเงี้ย ก็เลยแบบไม่ไหวปิดร้านเร็ว โหดูดิ อร่อยอ่ะเดี๋ยวไปร้านประจำเลย เจอแล้ว ไม่กินไม่ปรุงอะไรนอกจากอันนี้ครับตอนเช้าๆอร่อยแล้วนะแต่ตัวกินเค็มเพิ่มนิดนึงไม่เยอะ นี่แหละ โจ๊กมันต้องอย่างนี้ ร้อนๆอย่างนี้ทุกคน นี่ ถูกใจมากป้าเดี๋ยวมากินประจำ โจ๊กหน้าตลาดไร่วัฒนศิลป์ ไร่วัฒนาศิลป์สาขานี่นะครับไอ้ สยามอะซอยสยามเนี่ย เขาขายตั้งแต่ตีป้าขายตั้งแต่กี่โมงครับ ตี 5ถึงกี่โมง ถึง5 โมงเช้า เขาจะมีต้มโมต้มเล้งข้าวต้มโจ๊ก ร้อน วันนี้กินโจ๊กเดี๋ยว วันหลังมากินข้าวต้ม อร่อย โจ๊กที่จริงใจ เมื่อเช้าตื่นมาก็ปวดตัวทุกคน ปวดมาก ใจจะขาดอะเมื่อคืนแบบเหนื่อยแบบใจจะขาด คิดดูแล้วกันขับรถไป101 ครั้ง101คืนนึง วันต่อมาตี กลับ ออกจาก101บ่าย 3แล้วก็นอนโคราช เพราะว่าถึงโคราชประมาณ2-3 ทุ่มกว่าไม่ไหวเหนื่อยมากก็นอนโคราชคืนนึงเช้าแวะแม่ยาโมแล้วก็ตีรถกลับมาวันต่อมาเปิดร้านเจ้าของเปิดร้าน ไม่ร่างพังไว้ไหวละ ตั้งแต่เมื่อวานขายต่ออีกก็ได้ลูกค้าอีกอะ ไม่ไหวเลย อร่อย แตงโมไก่ก็อร่อย เม็ด ไปกินโค้กน้อยลง ตับผู้แท้ถูทุกคน น้ำหนักคุณขึ้น5 กิโล เป้าหมาย50 กิโลตอนนี้47 กิโลแล้วเลย3 โล อิ่ม เมื่อกี้สตอไว้ เพราะว่ากินนาน คนต่างก็มาจับจ่อยซื้อของกินจับจ่าย ซื้อของกินเนาะ เหมือนตู้นี่แหละว่าไป น่ากินมากเดี๋ยวหลังจะมากินข้าวต้มก็มีใช่ไหมครับ
ใช่จ้ะต้มเลือดหมู
มีข้าวต้มเต้ยหมูโจ๊กนี่ฮะ ไปต่อ อ้าว ป้าบอกว่าอร่อยมากินน้อย ป้าตักให้เยอะไงป้าผิด <laughs> โอ้โหข้าวแกงทุกคนอุ้ยนี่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 ต้มหน่อไม้ทุกคนนี่ นี่คือแบบ หากินเอาเลยครับตักเลยครับ
อะไรดีคะ 35 ผัก 200เลยค่ะ
หากินยากมากทุกคน ไอ้ต้มจืดหน่อไม้เนี่ยเมื่อกี้ไปถ่ายตูนไงพี่ก็กลัวแบบบักเลย ต้มจืดหน่อไม้ทุกคนหากิน คิดถึงพี่สาวเลยพี่สาวตูนขายข้าวแกงอะ เอาต้มจืดหน่อไม้ครับ
หมูเนื้อหนัก มีอะไรอีกนะพี่เหรอคะ
ว่าเราก็กินเลย เอาต้มจืดหน่อไม้
ถุงเดียว
ครับ
จืดหน่อไม้ถุงหนึ่งพี่เนี่ย อะไร50 บาท
เฮ้ยอันนี้คืออะไรอ๋อแกงเลียงทุกคน
มีกุ้งตัวเดียว เดี๋ยวน้องไม้กลับอะไรพี่นะ
เห็นต้มอะไรคิดถึงไอ้น้ำเลย
อย่างเดียวครับ
อ่ะ
อย่างเดียวนะ
อย่างเดียวครับ เพราะมี
อะไรคะ
อีกอย่างนึงถ้าเกิดตูนเห็นที่ไหนอะตูนอิ่มอะ ว่าจะซื้อทุกคน คือปลาร้าทรงเครื่องแต่ว่าไม่มี ซื้อไปไว้กินอู้มีแบบ ของเขาน่ากินทั้งนั้นเลยนะ ดูดิมีแต่ของน่ากิน โอ้ ถุงละ30 บาททุกคนไม่แพง
ไหนเหลือถุงสุดท้ายเลยแค่นี้
พาเดินนิดหน่อยนะทุกคนพาเดินนิดหน่อย เขาได้ทำแกงถุงขายอยู่นี้เขาก็ทำแบบสะดวกนะอุ้ยนี่แกงใต้ทุกคน โอ้โห เดี๋ยววันนั้นมาถ่ายซื้อแค่หมูร้านนี้ไปยังไม่หมดเลย รู้ไหมตุนเดินมาร้านตั้งใจเดินมาร้านนี้เพราะตุนจะมาซื้อสตอ สตอทุกคน อันนี้เขาแก่แล้วไม่เอาไม่ชอบแบบว่าแก่แล้ว
ต้น ซ้อมถุงให้พี่หน่อย
พวงเท่าไหร่จ๊ะ
50 บาทเดี๋ยวซ้อมถุงก่อนไหมซ้อมถุงก่อนครับ
เอาอันนี้พวงหนึ่ง
แม่รับอะไรครับอันไหน
เอาอันนี้จ้ะ อันนี้เขาแบบมาทำสำเร็จรูปแบบให้เราไปทำ ผัดเผ็ดอะไรเรียบร้อยเลยก็มีนะทุกคนไม่ต้องแบบว่าไปหาเครื่องให้มันยุ่งยาก
วัน
มีกระถินร้านไหนขายวะทำไงเห็นไหมเครื่องแกงหุงแกงเห็ดส้มตำต้มจืดคือแบบ เอาไปแค่ปรุงรสอ่ะ ถ้าเกิดคนไม่คิดอะไรมากอ่ะ <coughs> เมื่อกี้แล้วว่าที่ว่าจะใส่นู่นใส่นี่เพิ่มอ่ะนะ สะดวกสบายสมัยนี้นี่ไงเจอแล้วกระถิน กระถินไม่ใส่พวกหอยนางรม เท่าไหร่จ๊ะ ซื้ออาหารสำเร็จไปให้ เจ้าที่ดีกว่า ของกงของกินนี่หน้าตลาดนะทุกคนตลาดจะเป็นพวกของสดพวกอะไรอย่างงี้ ขนมต้มแล้วก็พระพิฆเนศ
8 บาทจ้า
โอ้18 บาทเองทุกคนถูกมากขนมอ่ะ แล้วก็ เป็นกล้วย2 อันครับ เป็นเท่าไหร่ครับ ทุกคนเนี่ยตอนเด็กชอบมากเลยเนี่ยไอเนี่ยตอนเด็กอะชอบมาก36 บาทแป๊บนึงนะ เขาก็จะเป็นพวกขนมราคาส่ง ตูนจะไปซื้อดอกไม้ก่อน โอเคทุกคนคลิปนี้ไว้เท่านี้แหละ ตลาดเนี่ยเขาเปิดตี 4นะตี 3ตี 4อะมากลางตี 4กำลังดี มาเช้าๆยิ่งดี ของกูของกินเขาเปิดกันตี 5ข้างหน้าตลาดน่ะ ครบจบที่เดียว ซื้อดอกไม้ก่อนนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ